ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศขบวนที่ 44 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ